สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอเชียของเรามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราย้อนไปดูถึงอดีตเราคงจะเห็นนะครับว่าในประวัติศาสตร์ เอเชียของเราเกี่ยวข้อง กับเรื่องของศาสนามากที่สุดของโลกเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นบ่อเกิดของศาสนา ที่เป็นศาสนาหลักๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นฮินดู หรือศาสนาพุทธ หรือแม้กระทั่งยูดาย ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของคริสตศาสนาก็เกิดอยู่ในเอเชีย ศาสนานั้นเกิดจากปรัชญานะครับ ปรัชญานั้นบ่งบอก ออกถึง วัฒนธรรม ที่ก้าวหน้าที่พัฒนาไปแล้วของเอเชีย ศาสนาที่เกิดขึ้นในเอเชียล้วนแต่เป็นศาสนาหลัก ของโลกไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ ซึ่งถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง ของโลกที่มีประชาชนนับถือมากที่สุด ตามมาไม่ว่าจะเป็นอิสลาม ฮินดู พุทธ ล้วนแต่เป็น ศาสนาที่ถือว่ามีคนวันนี้นับถือมากที่สุด เป็นเพราะอะไรครับ ศาสนาเหล่านี้ถึงได้เกิดขึ้นได้ที่เอเชีย ศาสนาที่มีอายุยืนยาวนานที่สุดก็คงจะเป็นยูดาย นะครับ แล้วตามมาด้วยฮินดู ฮินดูเฉพาะที่ผมเคยไปสัมผัสมานั้น ก็ถือว่ามีเกือบ สี่พัน ปี เมื่อมีฮินดูก็มีศาสนาพุทธนะครับ ศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาที่เกิดหลังจากที่ฮินดูเกิดแล้ว จะว่าไปแล้ว ทั้งสองอันนั้นทั้งฮินดูและพุทธศาสนาล้วนเกิดขึ้นในประเทศอินเดีย แต่วันนี้คนอินเดียนับถือพุทธศาสนาไม่เยอะ พุทธศาสนาก็ได้มีการพัฒนาแล้วก็ขยายออกมาอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ขึ้นไปทางภาคตะวันออก โดยเฉพาะจีนเกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็เวียดนาม วันนี้พุทธศาสนานั้นได้มาพัฒนาอยู่ในละแวกนี้ในขณะที่อินดูนั้นก็ยังเป็นศาสนาหลักของอินเดีย นั่นก็เห็นได้ว่าวันนี้ประเทศจีนประเทศเดียวนะครับ มีคนที่นับถือพุทธศาสนา เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของจีนเลยทีเดียว ถือได้ว่าประเทศจีนนั้นมีคนที่นับถือพุทธศาสนามากที่สุดในโลกวันนี้เราคงจะเห็นนะครับว่าตะวันตกเริ่มหันเข้ามาสนใจพุทธศาสนาหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองไปแล้ว เราคงจะเห็นนะครับว่าเอเชียของเรามั่งคั่งไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมั่งคั่งไปด้วยเศรษฐกิจและก็สมบูรณ์ไปด้วยความรู้ความคิดในเรื่องของพุทธศาสนาครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ